ค่ะ ดูว่าสิมีเห็ดหรือบ่นะคะ ไปเก็บเห็ดค่ะ หาของป่าค่ะ นำโดยยายพาค่ะ นำโดยยายพานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น
เห็ด
ถนนบายพาสนะคะ
แน่นอนเลยว่ะ เดี๋ยวมาดู
เปื่อยแล้วเบิ่งรู้อีสัง
เอา มันหอมจัง
ก็เลย ก็เลย
นี่เด้ เอาสิเลยนี่
เอามีดนี่ แล้ว
นี่
เออ มาเมื่อวานสิดอกพอดีเนาะ เมื่อวานแลงเนาะ ดอกเดียวค่ะ เห็ดตาบ เห็ดตาบเตือนี่ เห็ดตาบแม่ไม้เหรอ โอ้ เอาคือเอาเนี้ยเห็ด กระต่าสองกระต่า เอามาเก็บหมากหั้นนะ แม่นตะกัดมันนี่ บ้ง
อ่ะ โอ้ นี่ดอกนี่นะ แม่เอาเลย
เอาเลยค่ะ เดี๋ยวขอถ่ายหน่อย
อันนี้สองดอก
เห็ดข้าวแป้งค่ะทุกคน
นี่เอาไหม
เห็ดข้าวแป้งดอกนึงเลยจ้า
ดอกเดียว
ดอกนึง ยังบ่ทั่ว ยังหลายหม่อง ถุงแล้วค่อยก็มีได้เอา นั่งถ่าย นั่งทางสุด หลายตัว
มันร้อนละทางคุณน่ะ ร้อน ร้อน
หลายหลาย เมื่อวานนี้เขาจะบ่ได้เก็บหลายโอ
เก็บบ่ เขาก็เก็บ
แม่มันคือสูง
เนี่ยบ่เก็บแม่ ทุกวันก็ได้
บัว อันเว้าว่าลูกมากมาจากเก็บคือเขาหา
บ่โคเป็นไปกิน
แซ่บเบิด กินอยู่เฮือนเขาเจ้าค่ะ
บ่โคเอา ไปเอาเก็บ ไปเหรอ
มันก็แซ่บเนาะ อันหมากก่อหินเนี่ยมันแซ่บ อันนี้หินเอา
เออ หมากก่อ
หวาน
บ่อนทางขึ้นกัน ยังบ่ได้หา
ไปเบิ่งแล้วไหม ไป มายามเห็ดตอนแลงจ้ะ ยายพาหมานหมาน ขี่รถกายก็เห็น หอม
เอาหรือเปล่า เอาอยู่หน่อไม้
เอาข้ามแล้วก็บ่เอา
นี่เดี๋ยว
Amazing ค่ะ Adventure ยายพาพาบุกป่าค่ะ มายามเห็ด มายามเห็ดไข่โพนค่ะ แล้วแลง 5 โมงกว่าแล้ว กะหมานพอได้ผู้ละแจ่วนี่ล่ะ ก็สิไปยามอีกหม่องนึง ยามเบิ่งอีกหม่องนึงนะคะ หม่องที่เพิ่นเคยเอาเห็ดไข่ มาเป็นหมู่ตลอดค่ะ แต่ก็จำบ่ได้คือเก่าค่ะ มาก็เพิ่นเบรกค่ะ เบรกค่ะ เบรกค่ะ โอ้ยเนาะ ดอกน้อย เห็ดไข่โพน เอาเลยค่ะ ไม่ได้จ่ง บ่ได้ท่ามันเยอะเด้อ มื้ออื่นย่านบ่ได้มา ดอกน้อยๆ นี่ก็หอมแท้เด้อนี่ เห็ดไข่โพน ดอกน้อยนี่ก็หอมหอม สงสัยเขาเจ้ามาหาก่อนแล้วค่ะ ดอกใหญ่ เออ ได้สองดอก ดอกน้อยๆ สองดอกน้อยน้อย ทำพิตานี่ละ หอมๆ นี่ก็สิพายายพาไปเก็บผักติ้วเด้อค่ะ เพราะว่ามื้ออื่นยายพาสิเฮ็ดหมี่กะทิค่ะ ก็เลยสิพายายพาไปเก็บผักติ้วต่อ เห็ดกะได้หน่อยนึงค่ะ ได้พอกินกับยายพาคนละแจ่วค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้สัก พาแม่พามายามเห็ดเพิ่น หม่องที่เพิ่นเคยเอานะคะ หม่องที่มันออก ก็คือเคยมาตอนแลงค่ะ มันเคยออกตอนแลงเนาะ มาก็ได้อยู่ค่ะ ได้บ่หลาย ได้เห็ดไข่โพนคนละสามสี่ดอกนะคะ พอได้แจ่ว วันนี้ก็สิพาเราไปเก็บผักติ้วอยู่พวกนาตาค่ะ มื้ออื่นเพิ่นสิเฮ็ดหมี่กะทิขายค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ได้แจ่วนึ่งนี่แหละ หอมขนาด หอมดังละแตก เรียกตัวแต่ละปนเอา
คนละตำ